เอาละค่ะช่วงนี้มาเข้าสู่กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านกันเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะจากหัวข้อที่เรียนให้ทราบไปเนี่ยนะคะ คือการจะเป็นเจ้าของห้องชุดในคอนโดมิเนียมเนี่ย เราก็ต้องอาศัยอยู่ร่วมกับคนจำนวนมาก พื้นที่ส่วนกลางต่างๆก็จำเป็น ที่จะต้องมีผู้คอยบริหารจัดการดูแลเพื่อให้เกิดความสงบสุขแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งผู้ดูแลพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาก็เรียกว่า นิติบุคคลอาคารชุดหรือว่าผู้จัดการ ผู้จัดการเนี่ยนะคะอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้ อันนี้เขาก็จะทำหน้าที่ต่างๆอย่างเช่นการจัดประชุมใหญ่เจ้าของร่วม จัดทำบัญชีรับจ่ายตลอดจนดูแลทรัพย์ส่วนกลางของอาคารชุด ให้เป็นไปตามข้อบังคับหรือว่ามติของที่ประชุมใหญ่ นะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย นะคะด้วยหน้าที่ที่สำคัญต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็ทำให้คนที่จะมาเป็นผู้จัดการ ต้องผ่านขั้นตอนการคัดเลือกการแต่งตั้งอย่างถูกต้อง ตามระเบียบข้อบังคับต่างๆวันนี้เราจะมาเก็บเกี่ยวความรู้ในเรื่องนี้กันนะคะว่า แล้วระเบียบข้อบังคับการแต่งตั้งผู้จัดการอาคารชุด นะมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะโดย นะก็จะมีการนำตัวอย่างคดีศาลปกครองนะที่เคยมีการยื่นฟ้องมาเล่าให้ฟังกันนะคะ นะสัญญาณจากวิทยากรของเรามาแล้ว นะท่านตุลาการศาลปกครองเชียงใหม่ช่วยทำงานชั่วคราวในศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณดนัยศรีโมราค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุนันท์สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ค่ะอันดับแรกต้อง เรียนสอบถามท่านรองเพื่อเป็นความรู้ให้ผู้ฟังก่อนนะคะว่าสำหรับคนที่อาจจะกำลังตัดสินใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องชุดในคอนโดเนี่ยนะคะก่อนตัดสินใจซื้อเนี่ยค่ะท่านรองเราควรจะต้องศึกษาเรียนรู้ระเบียบข้อบังคับหรือว่าข้อกฎหมายอะไรในการอยู่คอนโดบ้างอะค่ะ
ครับ เรื่องการซื้อคอนโดนี้ตอนนี้ก็เป็นเรื่องความนิยมของคนทั่วไปนะครับเพราะว่าการอยู่คอนโดอาจจะสะดวกสบายเนื่องจากอยู่ใกล้กับ สถานที่ทำงาน
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง
ค่ะ
บางทีก็อยู่คอนโดนี้ก็ประหยัดค่ารถไปด้วย
อาใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าราคาคอนโดปัจจุบันนี้ ของเมืองไทยอย่างในกรุงเทพเรานี่ก็ ราคาก็เป็นล้านขึ้นไปทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
การซื้อคอนโดนั้น นอกจากจะดูเรื่องของทำเลแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่แต่ละคนจะชอบกันนะครับ ในเรื่องกฎหมายเราก็ต้องมีความรู้ด้วย เช่นในการซื้อเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่าในการที่เราไปซื้อเนี่ยเขาจะมีการโฆษณา มีเอกสารต่างๆโฆษณา เอกสารโฆษณาเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นสาระสำคัญมากเลย เราจะต้องเก็บไอ้โบชัวโฆษณาเนี่ยไว้เป็นหลักฐานเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เวลาตอนที่เราไปซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ที่ไปซื้อก็จะซื้อบางทีเขามี ยังสร้างไม่เสร็จก็เพราะราคาตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยราคาจะถูกกว่าราคาที่สร้างเสร็จแล้ว เราก็จะไปจองซื้อที่เขาเรียกว่าซื้อกระดาษนะครับ
ค่ะ
ซื้อกระดาษมาก่อนเนี่ยก็ต้องเก็บหลักฐานไอ้ที่เขา
อา
รูปถ่ายไอ้รูปโบชัวเนี่ยเขาที่เขาโฆษณาว่าจะมีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากภายหลังเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ไม่เป็นไปตามที่เขาโฆษณาไว้อันนี้เราก็สามารถนำมา ฟ้องร้องที่จะเรียก ค่าเสียหายหรือว่าบังคับที่ให้เขาเนี่ยปฏิบัติให้เป็นไปตามที่เขาโฆษณาได้อันนี้เป็นสาระสำคัญเลยนะฮะอย่าไปทิ้งใบโฆษณาเด็ดขาดนะครับ
โบรชัวร์ต่างๆนะคะค่ะ
ส่วนเรื่องของสัญญาเนี่ยในการที่จะทำนะครับก็เขาเรียกว่า <coughs> ตอนที่เราไปวางเงินครั้งแรกที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย เขาเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ หรือว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วก็เป็นสัญญาซื้อขาย สัญญาพวกนี้เนี่ยจริงๆตอนนี้ทางราชการเราก็มีการถือว่าเป็นสัญญาที่มีแบบมาตรฐานแล้ว ก็ถือว่าผู้ซื้อเนี่ย อุ่นใจไปขั้นหนึ่งนะครับว่ารัฐเนี่ยได้มาเข้ามาดูแลก็คือว่าผู้ขายเนี่ยจะมาเขียนสัญญาเพื่อจะมาเอาเปรียบ ผู้ซื้อเนี่ยไม่ได้ถ้าหากไปเขียนข้อความสัญญาที่เป็นการเอาเปรียบผู้ซื้อนะครับซึ่งไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่รัฐวางเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ไอ้ข้อความส่วนนั้นก็จะเป็นโมฆะไป
อ๋อ
ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ารัฐเนี่ยคุ้มครองผู้ซื้อพอสมควรนะฮะ ส่วนในกรณีเรื่องทรัพย์ส่วนกลางอันนี้เป็นสาระสำคัญเลยสำหรับคนที่จะไปซื้ออาคารชุด ต้องคำนึงด้วยเพราะว่า เราซื้อแล้วเนี่ยไม่ใช่เราอยู่เปล่าๆนะฮะเราต้องเสียสตังค์
ค่ะ
เสียส่วนกลางด้วยนะครับเพราะว่า
ค่าส่วนกลางด้วย
อาคารชุดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนบ้านอยู่ตามถนนทั่วไปที่ถนนเป็นถนนหลวง นะมี เจ้าหน้าที่มาเก็บขยะอะไรพวกนี้ไฟฟ้าก็เป็นไฟถนนของรัฐทั้งหมดเราก็ไม่ต้องจ่ายตังอะไร แต่ว่าถ้ามาอยู่ในอาคารชุดเนี่ยทุกอย่างเป็นถือว่าตรงนั้นรัฐไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว การเก็บขยะไฟฟ้าการบริหารการทำความสะอาดต่างๆนี่มันต้องใช้เงิน ก็ต้องเอาเงินจากคนที่ไปอยู่นั่นแหละ เอามาร่วมกันมาดูแล งั้นอันนี้เราก็ต้อง จ่ายค่าส่วนกลางตรงนี้เพราะหากเราไม่จ่ายค่าส่วนกลางนี่ก็จะต้องถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ใช้บริการส่วนกลาง หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่จ่ายก็ได้ตอนนี้ถูกตัดสิทธิ์ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันบางคนแต่ว่ามันจะมีปัญหาตามมาภายหลังก็คือว่าจะมีค่าปรับ
อ๋อ
แล้วถ้าหากวันหนึ่งเนี่ยเราไปขายไอ้ห้องคอนโดเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขายไม่ได้
เพราะว่าต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าเขาจะไปเรียก ย้อนหลังเลย
อ๋อค่ะ
เรียกย้อนหลังเลยนะฮะเงินที่คุณค้างจ่ายเนี่ยบางทีกลายเป็น
ค่ะ
แสนเลยนะ
อ๋อนะคือยังไงก็ต้องเคลียร์ไม่อย่างนั้นถ้าคุณจะขายจะเปลี่ยนมือนี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องมีมาตรการนะ
ครับ
ค่ะ นะแล้วยังไงต่อคะท่านรอง
ทีนี้ในเรื่องของอาคารชุดเนี่ยเราจะต้องมาดูนะครับคือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆอาคารชุดเนี่ยเราถือว่าเป็นแบบจำลองประชาธิปไตย ที่ดีที่สุดเลยนะผมเห็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เมื่อทุกคนไปอยู่ในอาคารชุดตึกสูงๆเนี่ยในแท่งเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็ต้องอยู่ร่วมกันมันก็เหมือนประเทศชาติเนี่ยที่มีคนเป็น60 ล้านเนี่ยอันนี้
อืม
อาคารชุดก็อาจจะมีคนเป็นหลักร้อยหรือหลักพัน
ค่ะ
ก็จะต้องมีผู้จัดการ อาคารชุดนี่คล้ายๆเหมือนนายกใช่ไหมฮะเป็นคนบริหารจัดการต่างๆดูแลทั้งหมดก็เหมือนนายกรัฐมนตรีดูแลประเทศเราแบบนี้
ค่ะ
นะครับ แล้ว อันนี้คนนี้เขาจะมีหน้าที่เป็นคนจัดการความสะอาดเรียบร้อยต่างๆดูแลต่างๆมีปัญหาอะไรแล้วก็ไปบอกผู้จัดการเนี่ยเขาจัดการเคลียร์ให้หมดแล้วนะครับ รวมทั้งเขาก็จะมาเก็บเงินเราด้วยนะฮะเก็บเงินไอ้ค่าส่วนกลางเนี่ยก็เหมือนกับรัฐบาลที่ต้องมาเก็บภาษีเรานี่แหละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
นะลักษณะ
และอ
เดียวีกัน
กกลุ่มหนึ่งนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคณะกรรมการนิติบุคคล ก็คือตัวแทนของเราเนี่ยคือเนื่องจากอาคารชุดมันก็มีหลายห้องใช่ไหมฮะบางอาคารมีเป็นร้อยห้อง
ค่ะ
บางทีเป็นถึงพันห้องนะตึกสูงๆหรือว่าอาจจะมีหลายตึกรวมกันเอามารวมกันเป็นอาคารชุด อย่างนี้เนี่ย ก็จะต้องมีคณะกรรมการเป็นตัวแทน ก็คล้ายๆเหมือนสภานั่นเองนะฮะ
ค่ะ
สภาก็มีหน้าที่ไปคอย ควบคุมผู้จัดการอีกทีหนึ่ง เหมือนสภาที่ไปควบคุมนายกเนี่ยนะครับแล้วก็มีหน้าที่ออกระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเพราะคนมาอยู่ร่วมกันในอาคารเนี่ยก็ต้อง มีระเบียบก็เหมือนประเทศชาติที่ต้องมีกฎหมายมาบังคับใช่ไหมครับเพื่อให้
ค่ะ
เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยคนก็อยู่กันด้วยความผาสุก อันนี้ก็ต้องมีคณะกรรมการ แล้วฝ่ายที่สามก็คือเจ้าของร่วมก็คือเจ้าของห้องชุดแต่ละคนเนี่ยแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยนะครับก็เหมือนกับประชาชนแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นเจ้าของร่วมเหล่านี้ อาคารชุดจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การมีส่วนร่วมของเจ้าของร่วม เพราะว่า เจ้าของร่วมจะต้องเป็นคนไปเลือกคณะกรรมการ แล้วก็ต้องเป็นคนเลือกผู้จัดการด้วย อันนี้จะต่างจากเมืองจากประเทศนิดนึงเพราะว่า ประเทศไทยเรานี่เราเลือกนายกโดยตรงไม่ได้เราต้องให้สภาเลือกแต่ว่าของอาคารชุดนี้ เลือกทั้ง คณะกรรมการอาคารชุดแล้วก็เลือกตัวผู้จัดการด้วย ฉะนั้น เมื่อเลือกไปแล้วนี่ก็ต้องไปดูสอดส่องดูแลด้วยว่าไอ้คนที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยเขาทำงานสุจริตหรือเปล่านะฮะผู้จัดการเนี่ยมีการ โกงไหมนะครับคณะกรรมการเนี่ยมีการทุจริตไหมเพราะว่าการบริหารอาคารเนี่ยมันมีผลประโยชน์
ค่ะ
เพราะว่าต้องมีการจ้างคน
ค่ะ
มาทำความสะอาดจ้างรปภ.เนี่ยมันก็มีแล้วก็การจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับอาคารชุดทั้งหมดเนี่ยมันต้องซื้อไฟหลอดไฟเสียก็ต้องซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยน การจัดจ้างอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีผลประโยชน์ได้หรือแม้แต่การเก็บค่าส่วนกลางเนี่ย ถ้าไม่ควบคุมให้ดีก็อาจจะมีการทุจริตได้
ค่ะ
คือเงินที่เก็บไปนี้ ถ้าไปรายงานบอกว่าเก็บไม่ได้แต่จริงๆเก็บได้แล้วเอาเงินเข้ากระเป๋ามันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะเป็นไปได้ค่ะ นะคะ
ฉะนั้นอันเนี้ยสามฝ่ายเนี่ยต้องดูแลร่วมกันเนี่ยก็เหมือนประเทศชาติเราเนี่ยประชาชนเราเลือกสสแล้วเราก็ต้องคอยไปติดตาม ตรวจสอบเหมือนกันไม่ใช่เลือกไปแล้วก็จนบัตรเสร็จแล้วก็จบไม่ไปยุ่งเกี่ยวอันนั้นไม่ใช่ต้องติดตามด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะเกิดความเรียบร้อยนะครับ
ค่ะเรียกว่าทุกฝ่ายต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะคะแต่ฝ่ายผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดนี้ฟังดูแล้วมีภาระสำคัญมีภาระหนักอยู่เหมือนกันนะคะแถมถ้าทำไม่ดีเนี่ยอาจจะถูกยื่นถอดถอนด้วยแล้วก็ยังมีคนที่อาจจะอยากเป็นกันอยู่นะคะนะซึ่งคดีตัวอย่างในวันนี้ที่ท่านรองจะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับผู้จัดการอาคารชุดนี้ไม่ทราบว่ารายละเอียดเป็นยังไงคะ
ครับคดีเรื่องนี้เนี่ย ท่านผู้ฟังต้องตั้งใจฟังนิดนึงเพราะว่า ข้อเท็จจริงอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ต้องตั้งใจฟังนิดนึงก็คือว่าเรื่องนี้ เกิดขึ้นมาก็เนื่องจากว่ามี นิติบุคคลอาคารชุดแห่งหนึ่ง นะครับอาคารชุดนี้ครับภาษาที่เราเรียกทั่วไปคือคอนโดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ภาษากฎหมายเรียกว่าอาคารชุด ก็มีนิติบุคคลอาคารชุดแห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการเลือกกรรมการกันมาแล้วคือเจ้าของร่วมห้องแต่ละคนเนี่ยเขาก็เลือกกันมาแล้ว ก็มีอยู่6คนนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าทำไมทำมา6คนนี้ก็ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไร นะเพราะว่าในคดีเขาก็ไม่ได้บอกว่าทะเลาะอะไรกันมาก็ปรากฏว่ามีการลาออกไป5คน
โอ้เหรอคะ
ครับเหลืออยู่คนเดียว
จะหมดเลยค่ะ
เหลือกรรมการอยู่คนเดียว ซึ่งกรรมการคนเดียวคนนี้แหละก็คือคนที่เอาคดีมาฟ้องที่ศาลเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
คือ ผู้ฟ้องคดีที่เป็นกรรมการเหลืออยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็เลยออกหนังสือเชิญประชุม เจ้าของเรียกเขาเรียกว่าการประชุมใหญ่คือเรียกเจ้าของร่วมทั้งหมดเนี่ยมาประชุม เพื่อจะมาเลือกกรรมการ กันใหม่ ทดแทนเพราะคนเดียวมันไม่เป็นไปตามข้อบังคับเพราะว่ากรรมการมันต้องมีหลายคนคนเดียวมันไม่เรียกกรรมการแล้วนะฮะ
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ
ก็มีการเลือกกรรมการ แล้วก็จะมีการเลือกผู้จัดการด้วยแทนคนเก่า ซึ่งในการประชุมเนี่ยในกฎหมายเขาจะกำหนดเอาไว้นะครับว่าในการประชุมเนี่ยครั้งหนึ่งในประชุมใหญ่เนี่ยจะต้องมีเสียง ผู้เจ้าของร่วมนี่มาประชุมกี่คน
ค่ะ
ซึ่งในกฎหมายปัจจุบันเนี่ย คือเราใช้พระราชบัญญัติอาคารชุดปี 2520 กฎหมายนี้ก็ประมาณเกือบ 40 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราแก้ไขครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี 2551 สมัยก่อนนี้เราเคยกำหนดว่าเสียงของคนที่มาประชุมเนี่ยจะต้องมี1 ใน 3ของคนที่ซื้อไออาคารห้องทุกห้องเนี่ยนะฮะ1 ใน
ค่ะค่ะ
3แต่เนื่องจากว่าในภายหลังเนี่ย1 ใน 3นี้ยังยากเลยนะฮะที่จะเรียกคนมาประชุมได้เนี่ย
โอ้ ค่ะ
ก็เลยลดตอนนี้เหลือ1 ใน 4ละแก้กฎหมายแก้ไขใหม่เนี่ย1
อ๋อ
ใน 4
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า1 ใน 4ก็ไม่มีคนก็ยังมาไม่ครบอยู่ดีนะ
ยังยากอีกเหรอ ค่ะ
เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเจ้าของร่วมก็คือผู้ซื้อห้องชุดแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสนใจ คือพอเขาซื้อไปแล้วเขาก็อยู่ของเขาไปแล้วก็มีธุระปะปังก็ไม่ได้สนใจ มันก็คงคล้ายๆการเหมือนการเมืองประเทศไทยแบบนี้ละมั้งที่ว่า อาจจะไม่ได้มาแต่จริงๆเนี่ยของการเมืองไทยเราทุกวันนี้เราถือว่าพัฒนาเยอะเพราะมีคนมาเลือกตั้งคือ50% ถ้าเทียบกับอาคารชุดนี้ซึ่งเป็นคนในกรุงเทพแท้ๆนะ
มีส่วนร่วมเยอะนะ ค่ะ
มากันเนี่ยกันน้อยมาก1 ใน 4นี่มันก็แค่ 25% เองนะครับ ก็ยังมาไม่ครบเลย
ค่ะ
ฉะนั้นการประชุมครั้งแรกนี่ประชุมไม่สำเร็จ กฎหมายก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเรียกครั้งแรกไม่ครบ ให้เรียกครั้งที่สอง ภายใน15วันหลังจากการประชุมครั้งแรก
ค่ะ
ทีนี้ในครั้งที่สองนี่กฎหมายบอกไม่กำหนดละ
อา
มากี่คนก็ให้ถือเป็นองค์ประชุมเพราะไม่งั้นประชุมไม่สำเร็จแน่
อ๋อกี่คนก็ได้แล้วนะคะ
นะครับ มีกี่คนก็มาประชุมก็ถือเป็นองค์ประชุมเลยคราวนี้
ค่ะ
ก็บอกว่าในการประชุมครั้งที่สองนี่ก็มี เมื่อกี้ผมยังไม่พูดข้อเท็จจริงนิดนึงว่าไอ้ประชุมครั้งแรกเนี่ยมากันแค่6ห้องเองนะ
ค่ะ
จาก333ห้อง
โอ้แค่นั้นเองนะคะ
6 ห้อง
เขาต้องการ1ใน4ไม่ได้เลยนะคะห่างไกลมากตัวเลขค่ะ
ไม่ได้ ครับพอประชุมครั้งที่สองนี่ปรากฏว่ามา42ห้องเนี่ย
โอ้ค่ะ
42ห้องนี้ก็ยังแค่14%เองนะยังไม่ถึง
ก็ไม่ถึง1ใน4อีก
25% เลยยังไม่ถึง1
ค่ะ
ใน 4อยู่ดี แต่ว่ากฎหมายบอกว่าใช้ได้ครั้งที่สองเนี่ยใช้ได้
ค่ะ
ก็บอกว่าที่ประชุมก็มีการเลือกกรรมการทดแทนกรรมการที่ลาออกไป อีก5คนกลับคืนมาก็รวมผู้ฟ้องด้วยก็เป็น6คนมี6คนเท่าเดิมแล้วนะครับ ส่วนผู้จัดการก็เปลี่ยนใหม่
ค่ะ
เปลี่ยนผู้จัดการเป็นคนใหม่ ก็แต่งตั้ง เอาชื่อสมมุติก็แล้วกันชื่อว่านายสมศักดิ์ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นายสมศักดิ์ก็ไปยื่นเรื่องขอจดทะเบียนเปลี่ยนผู้จัดการแล้วตอนนี้คือการทำอะไรต่างๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนิติบุคคลเนี่ยจะมี กรมที่ดินเป็นผู้ดูแลคือเรามีหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นผู้ดูแลทั้งหมด
ค่ะ
คือถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยหน่วยงานของรัฐเขาจะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ นะครับ ฉะนั้นเขาก็เอาไปจดผู้จัดการคนใหม่เนี่ยนายสมศักดิ์เนี่ยก็ไปยื่นจดทะเบียนเปลี่ยนกรรมการ กับทางเจ้าพนักงานที่ดิน กรุงเทพมหานครสาขา
ค่ะ
คือทุกวันนี้ เราจะมีเจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพเป็นผู้บัญชาสูงสุดแล้วก็จะมีแต่ละเขตเนี่ยจะมีเจ้าพนักงานที่ดินสาขา อย่างหลักสี่ก็จะมีสาขาหลักสี่ ถ้าเดี๋ยวนี้คือเรียกสาขาดอนเมืองนะฮะ อย่างเงี้ยจะมีแต่ละเขตจะมีอยู่ แต่บางเขตอาจจะรวมสองเขตรวมกันก็ได้ ปรากฏว่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาเขาก็ตรวจเอกสารที่เอามายื่นนะครับรายงานการประชุมอะไรต่างๆก็เห็นว่าถูกต้องเขาก็
ค่ะ
รับจดทะเบียนให้ นะจดทะเบียนให้เรียบร้อย ก็ปรากฏว่าผู้ฟ้องนี่บอกว่า ไม่เห็นด้วยกับการประชุมครั้งนี้ นะไปคัดค้านบอกว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ชอบ ด้วยกฎหมายเพราะว่ามีการประชุมร่วมกันสองนิติบุคคลคือเนื่องจากว่า อาคารชุดที่พิพาทในครั้งนี้ มันมีหลายอาคาร
ค่ะ
แล้วเขาแยกแต่ละอาคารเขาจะมีนิติบุคคลของแต่ตัวเอง นะคุณสุนันท์นึกภาพหรือท่านผู้ฟังนึกภาพคืออาคารชุดเนี่ยมันจะมีอาคารชุดเขาเรียกว่าเรา
ค่ะ
พวก low rise กับ high rise
อาค่ะ
นะคือไอ้ตึกสูงๆเนี่ยอันนั้นเขาเป็นตึกเดียวกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็จะมีนิติบุคคลอันเดียวกัน
อือฮึ
แต่พวก low rise อย่างเช่นอาจจะเป็นนิติอาคารชุด8ชั้นแบบนี้มันก็จะแยกเป็นหลายๆอาคาร
ค่ะ
แต่ละอาคารอาจจะมีนิติบุคคล แต่ละอาคารแยกกัน หรืออาจจะรวมกันอันนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าในคดีพิพาทเนี่ยเขาแยกกัน
ค่ะ
ทีนี้ก็เข้าใจว่าเขาคงจะประหยัดนะครับก็คงจะประชุมพร้อมกันหมดเลย ทีเดียว แต่ว่าการประชุมพร้อมกันเนี่ย คือผู้ฟ้องเนี่ยเขาอ้างอย่างนี้ว่าการประชุมเนี่ยมีการประชุมพร้อมกันหมดเลย แต่อย่างนี้เป็นการประชุมไม่ชอบแต่ว่าในรายงานการประชุมที่ไปยื่นกับเจ้าพนักงานที่ดินสาขาเนี่ยเขาแยกเป็นแต่ละนิติบุคคลกันไป ซึ่งเจ้าพนักงานที่ดินเขาก็ตรวจดูแล้วเขาก็มองว่ามันประชุมแยกกันนี่เขาก็เลยรับรองแต่ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าไม่ เป็นการประชุมร่วมกันไม่ถูกต้อง ก็เลยมาฟ้องให้เพิกถอนการจดทะเบียนการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการเนี้ย
อ๋อค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ฟ้องไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทาง เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเขาไม่รับคำคัดค้าน แล้วพออุทธรณ์ไปแล้วเจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพซึ่งเป็นผู้บัญชา ในสูงสุดในกรุงเทพเนี่ยเขาก็ยกคำอุทธรณ์ไปแล้ว ดังนั้นผู้ฟ้องก็เอามาฟ้องคดีต่อศาล อันนี้ก็เราก็เป็นคดีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือวันนี้ผมจะพูดสองคดีไปพร้อมกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าผู้ฟ้องคนเดียวกันแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกันเพื่อทำให้ท่านผู้ฟังและคุณสุนันท์เนี่ยเข้าใจเรื่อง ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้พอผู้ฟ้องคดีเขาเห็นว่าไอ้การประชุม ครั้งนั้นนะที่เขาร้องว่ามันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะ แต่ว่าทางนายทะเบียนคือเจ้าพนักงานที่ดินกรุงเทพเนี่ยสาขาเนี่ยยังไปรับจดทะเบียนให้อยู่เนี่ย เขาก็มองว่าเอ๊ะอย่างนี้คือตอนที่เขาไปคัดค้านเนี่ย เขาก็บอกว่าเนี่ยข้อเท็จจริงจริงๆมันประชุมร่วมกันนะมันไม่ได้ประชุมแยกกันคือทุก
อา
ไอ้นิติบุคคลเนี่ยมันมาประชุมพร้อมกันหมดเลยใช้ประธานคนเดียวกันเนี่ยเขาก็อ้างแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าในเมื่อเจ้าพนักงานที่ดินสาขาไม่รับฟังบอกว่าไอ้ข้อเท็จจริงตรงเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับเอกชนกัน เจ้าพนักงานที่ดินจะดูเฉพาะเอกสารถ้าเอกสารเขียนมาว่าแยก แล้วไม่มีข้อเท็จจริงอื่นว่ามันประชุมร่วมกันอันนี้เจ้าพนักงานที่ดินก็เชื่อตามนี้
เอาค่ะยึดตามเอกสารเลย
นะครับ ดูจากเอกสารอย่างเดียว
ค่ะ
ฉะนั้นผู้ฟ้องคดีก็คงจะได้คิดว่าเอ๊ะ งั้นถ้าเจ้าพนักงานที่ดินดูจากเอกสารอย่างเดียวใช่ไหมงั้นผมก็ทำบ้างสิ เขาก็เลย จัดประชุมใหม่คราวนี้ เขาก็เรียกประชุม ร่วมเจ้าของร่วมใหม่
ค่ะ
โดยเขาออกหนังสือเนี่ยนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วไอ้การประชุมที่เลือกกันเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เป็นคนออกหนังสือคนเดียวนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นคนลาออกไปหมดแล้วนี่ครับ เหลือเขาคนเดียวตอนนี้เขาก็เลยเรียกประชุมใหม่
ค่ะ
เรียกประชุมอีกก็ครั้งแรกก็เสียงไม่ครบอีกครั้งนี้มาประชุมกัน8ห้องมากกว่าครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้ว6ห้องนี้8ห้อง
อือฮึ ค่ะ
8ห้องแล้วก็พอไม่ครบก็ต้องเรียกประชุมครั้งที่2ใช่ไหมครับตามกฎหมาย
ค่ะ
ครั้งที่2ก็มาประชุมกัน
กี่ห้องคะ
ก็ไม่ครบอยู่ดีอ่ะอยู่ไม่ครบ1ใน4แต่ว่าในเมื่อการประชุมครั้งที่2กฎหมายบอกว่ามาประชุมกี่คนก็ถือว่าเป็นองค์ประชุม
ค่ะ
ฉะนั้นผู้ฟ้องคดีก็ถือว่ามีการประชุมครบถ้วน พอประชุมกันเสร็จก็เลือก ก็มองก็ เลือกเพิกถอนไอ้กรรมการผู้จัดการคนที่แต่งตั้งเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะออกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตั้งตัวเองเนี่ย เป็นผู้จัดการแทน
อ๋อค่ะ
นะครับตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการแทนแล้วก็กำหนดเงินเดือนด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าให้ได้เงินเดือนเดือนละ 15,000 บาท
อันนี้ฟังเหมือนชิงตำแหน่งกันเลยนะคะ
ชิงกัน <laughs> ฟังดูแล้วคล้ายๆอะไรไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็ปรากฏว่าเขาก็ตั้งตัวเองเป็นคือไอ้คนที่มาประชุม กันในที่เขาเรียกครั้งใหม่เนี่ยแหละก็เลือกเขาเป็นผู้จัดการแล้วก็ตั้งเงินเดือนเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาเอกสารที่ประชุมครั้งใหม่เนี่ยนะครับไปขอจดทะเบียน ต่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขา นะครับทีนี้เจ้าพนักงานที่ดินสาขานี้ก็ไม่รับจดทะเบียนให้เขาเนี่ย
ค่ะ
แต่เนี้ยเขาก็เลยโต้แย้งเลยบอกอ้าว แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยทำไมเจ้าพนักงานที่ดินดูเฉพาะเอกสารแล้วทำไมละจดให้แล้วทำไมครั้งเนี้ย ทำไมหาว่า ไม่จดให้ล่ะถ้าดูตามเอกสารเองก็มีการประชุมถูกต้องนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็อ้างแบบนี้
แล้วอย่างนี้เจ้าพนักงานที่ดินเขาชี้แจงยังไงคะท่านรอง
ครับเรื่องนี้มันก็เลยเป็นคดีสองคดี เพราะไอ้คดีแรกนั่นนะเขาฟ้องเพิกถอนว่าการที่เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขากรุงเทพมหานครสาขาเนี่ยรับจดทะเบียน
ค่ะ ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
เปลี่ยนผู้จัดการเนี่ยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้คดีใหม่อันนี้อีกคดีหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปฟ้องว่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาเนี่ยที่ไม่รับจดทะเบียนที่ให้ตัวเขาเป็นผู้จัดการเนี่ยอันนี้
ค่ะ
ไม่ชอบ
ค่ะ
นะมันเป็นสองคดีฟังแล้วงงไหมครับเนี่ย
คือสองคดีจากคนคนเดียวเนี่ยนะคะ
ครับ
สองเรื่อง
สองเรื่อง
แล้วอย่างนี้ศาล
ปรากฏว่า
ค่ะศาลพิจารณายังไง
ทั้งสองคดีเนี่ยศาลก็วินิจฉัยอย่างนี้นะครับท่าน
ค่ะ
ในคดีแรกเนี่ยศาลก็วินิจฉัยว่าการประชุม นี้เนี่ยมีการประชุม คือเมื่อ กรรมการลาออกไปหมดแล้วเหลือผู้ฟ้องคดีคนเดียว ผู้ฟ้องคดี คือในก่อนที่เขาจะลากรรมการเขาจะลาออกกันเนี่ยจริงๆมันมีการประชุมกันมาเหมือนกัน แล้วก็ประชุมไม่สำเร็จ นะฮะ คือในเมื่อกฎหมายเขากำหนดว่าประชุมครั้งแรกเนี่ยต้องมี เสียง1 ใน 4เนี่ย ถ้าครั้งที่สอง มีเสียงเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่ามันต้องมีเวลาด้วยว่าการประชุมครั้งที่สองเนี่ยมันต้องต่อเนื่องจากครั้งที่หนึ่งคือต้องภายใน15
ค่ะ
วัน
15 วัน
ถ้าหากมันเกินไปเนี่ยถือว่าไอ้ประชุมครั้งที่สองนี่ไม่ใช่เป็นการประชุมต่อเนื่องต้องนับเป็นครั้งที่หนึ่งใหม่อีก นะครับกฎหมายเขียนอย่างนั้นฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเคยมีการประชุมกันมาแล้วแล้วประชุมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก่อนหน้านั้นน่ะมันไม่เรียบร้อยมันมีมาก่อนหน้านี้อีกนะครับ แล้วในการประชุมในก่อนหน้านู้นน่ะเขาเคยมีมติว่าให้มีการประชุมกันต่อมาอีกซึ่งพอมันมีการกรรมการลาออกกันไปเนี่ยเหลือผู้ฟ้องคดีคนเดียวเนี่ยผู้ฟ้องคดีไปออกจดหมายเนี่ย เรียกประชุมเนี่ย การเรียกประชุมครั้งแรกเนี่ยมันจึงชอบ เพราะเหลือคนเดียวไงเพราะไม่งั้นก็ไม่มีคนออกจดหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นการที่ผู้ฟ้องออกจดหมายเนี่ยเรียกประชุมครั้งแรกเนี่ยก็ถูกต้องแล้วก็มีการประชุมองค์ประชุมอะไรก็ครบตามกฎหมาย
ค่ะ
งั้นการประชุมครั้งแรก ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับฉะนั้นการที่มีการเปลี่ยนแปลงกรรมผู้จัดการเนี่ยก็ถูกต้อง
ค่ะ
ฉะนั้นการที่ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขารับจดทะเบียนเปลี่ยนกรรมการเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการเนี่ยก็ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ศาลก็เลยวินิจฉัยว่าการที่เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขารับจดทะเบียนในครั้งแรกเนี่ยที่จดในทะเบียนนายสมศักดิ์เป็นผู้จัดการเนี่ยชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
แต่ในกรณีของครั้งหลังเนี่ย มันมีเรื่องวุ่นวายตามมาเนี่ยครับเพราะการประชุมครั้งแรกเนี่ยมีการเลือกกรรมการเข้ามาอีก5คนแล้ว ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นผู้ฟ้องคดีจะมาออกจดหมายเนี่ยในการประชุมครั้งหลังเนี่ยออกคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะมันเท่ากับ
เพราะมีกรรมการใหม่แล้ว
มีกรรมการครบแล้วเนี่ยฉะนั้น
ค่ะ
การออกจดหมายเชิญประชุมเนี่ยผู้ฟ้องคดีคนเดียวเนี่ยออกไม่ได้ ซึ่งในตามข้อบังคับการประชุม ข้อบังคับของนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าการเรียกประชุมใหญ่เนี่ย จะมีคน3คนเท่านั้นที่เรียกได้ คนที่1ก็คือ ผู้จัดการ
ค่ะ
คนที่2คือคณะกรรมการ และคนที่3คือเจ้าของร่วม25%คือถ้าสมมติผู้จัดการกับคณะกรรมการไม่ยอมประชุมเจ้าของร่วมเนี่ยถ้าเดือดร้อนจริงก็เข้าเสียงกัน 25% ก็ขอเปิดประชุมได้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในกรณีนี้ผู้ฟ้องคดีคนเดียวไปขอเปิดประชุมเนี่ยครั้งที่2เนี่ยมันไม่ชอบ ฉะนั้นการที่เจ้าพนักงานที่ดินสาขาไม่รับจดทะเบียน ในไอ้ครั้งที่2ที่ผู้ฟ้องคดีเลือกกันเอง เลือกผู้ฟ้องคดีเป็นผู้จัดการเนี่ยมันก็ การที่ไม่รับจดทะเบียนเนี่ยมันจึงชอบแล้วศาลวินิจฉัยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าการ จดทะเบียนการ ตั้ง ผู้จัดการเนี่ยสาระสำคัญอยู่ที่การประชุมด้วยว่าการประชุมชอบหรือไม่ ถ้าการประชุม มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย กระบวนการขั้นตอนต่างๆมันก็ไม่ชอบกฎหมายด้วยกฎหมาย เหมือนกับคดีนี้ คือผู้ฟ้องคดีเคยประชุมครั้งแรกเคยออกจดหมายเองคนเดียวออกได้ เลยจะมาออกจดหมายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันมีกรรมการตัวจริงแล้วเนี่ยตอนนี้มันออกไม่ได้แล้ว
ไม่ถูกต้องแล้วนะคะ
ครับ
สรุปว่าอย่างนี้คดี ศาลก็ยกฟ้องอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับยกฟ้องทั้งสองคดีเลยคือไอ
นะคะ
การประชุมครั้งแรกศาลก็ยอมรับว่าที่เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาเนี่ยรับจดทะเบียนให้นายสมศักดิ์เป็นผู้จัดการเนี่ยถูกต้องส่วนการประชุมครั้งที่สองที่ผู้ฟ้องคดีมาประชุมใหม่อีกเนี่ย
ค่ะ
แล้วมามีการเลือกให้ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้จัดการและกำหนดเงินเดือนอันนี้
ค่ะ
การที่เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาไม่รับจดทะเบียนอันนี้ศาลก็มองว่าก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ
ครับฉะนั้นก็ยกฟ้องทั้งสองคดี
ค่ะก็สรุปว่าก็เลยไม่ได้เป็นผู้จัดการนิติบุคคลเลยนะคะ
ครับ ไม่ได้เป็นนะเพราะว่าการประชุมไม่ชอบนั่นเอง
อดเป็นเลยนะคะทำไม่ถูกต้อง อ๋อค่ะสำหรับคดีตัวอย่างของเราวันนี้นะคะท่านรองโฆษกอยากจะฝากอะไรปิดท้ายอีกสักหน่อยไหมคะ
ครับปิดท้ายก็คือ ก็คงฝากท่านผู้ฟังนะครับที่ ไปซื้ออาคารชุดอยู่อาศัยกันเนี่ยนะครับ แต่ละท่านที่ไปอยู่ก็ ต้องเคารพกฎ ระเบียบของนิติบุคคลอาคารชุดถือว่าเป็นกฎหมายที่ทำให้ทุกคนอยู่อาศัยร่วมกันอย่างสงบนะครับมีความสุขงั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องไปมีส่วนร่วม ในการเลือกตั้งกรรมการนิติบุคคลหรือเลือกกรรมการผู้จัดการอาคารชุด เพราะว่าถ้าหากเราไปมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยช่วยกันสอดส่องดูแลนิติบุคคลอาคารชุดที่เราอยู่อาศัยก็จะมีความสวยงามเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเอาใจใส่
ค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนิติบุคคลอาคารชุดก็สามารถที่จะไปร้องเรียนต่อ กรมที่ดินนะครับ ได้ ถ้าหากกรมที่ดินมีคำวินิจฉัยที่ไม่ถูกใจเรา ถ้าเราเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายก็สามารถนำคดีมาฟ้องที่ศาลปกครองเพื่อจะได้เป็น องค์กรขั้นสุดท้ายในการชี้ขาดว่า สิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้องนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ คือต้องดำเนินการตามขั้นตอนก่อนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือมาสุดท้ายกันที่ศาลปกครองที่จะชี้ขาดกันนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณดนัยศรีโมราสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรอง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังแล้วก็สวัสดีคุณสุนันท์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง